ครับปัญหาของ oppo find Clover ตัวนี้นะครับ ก็มีปัญหาตรงที่เวลาเราโทรออกแล้วมีคนโทรเข้านะ เนี่ยจะทดสอบให้ดูครับ โทรไป นี่เป็นการโทรออก
For English, please press 1. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการเปลี่ยนโปรโมชั่น One to Call ค่ะ วันนี้ลูกค้า AIS One to Call ถูกโปรโมชั่นเติมเงินทุกมูลค่าจะได้รับวันใช้งานอย่างน้อย 30 วัน และสะสมได้สูงสุด 365 วันค่ะ คุณสามารถส่งรายละเอียดโปรโมชั่น One to Call ได้โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ
เริ่มแล้ว เริ่มเป็นอาการแล้ว
หรืออีก
เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ข้อเสียของ oppo ตัวนี้เลย เป็นมาหลายวันแล้วครับเป็นอาทิตย์ละ พอดีงานยุ่งครับ ไม่มีเวลาโทร เห็นไหมฮะ คนโทรเข้ามาคุยไม่ได้ ลองใหม่ ครั้งหนึ่ง
For English, please press 1. ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการเปลี่ยนโปรโมชั่น One to Call ค่ะ วันนี้ลูกค้า AIS One to Call ทุกโปรโมชั่นเติมเงินทุกมูลค่าจะได้รับวันใช้งานอย่างน้อย 30วันและสะสมได้สูงสุด
นี่ครับ ดูขีดฮะเต็ม
365 วันค่ะ
ไหมฮะ
คุณสามารถฟังรายละเอียดโปรโมชั่น
แบตก็เต็ม
One to Call ได้โดยไม่เสียค่าบริการค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทาง
เห็นไหมฮะ27 28 วิ ตัดอีกแล้ว เห็นไหมฮะ 3 ครั้งละ ก็คงไม่ต้องทดสอบอะไรมากนะฮะ ส่งคืนบริษัทนะครับ อันนี้ซื้อมาจากไทยเลสซิ่งนะครับ ทางบริษัท oppo เขาโทรมาเขาเอาเครื่องนี้มาให้นะครับ ก็ไม่ไหวจริงๆ